สวัสดีจ้า วันนี้อยากซดน้ำร้อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูต้มจืดผักกาดขาวใส่หมูกัน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็ตั้งกะตั้งหม้อใส่น้ำแล้วก็ใส่สามเกลอเสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็จะใส่หมูแล้วก็ตามด้วยแครอทจ้า แล้วก็อย่าปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวน้ำปลาผงปรุงรส ถ้าใครมีซีอิ๊วขาวก็ใส่ซีอิ๊วขาวได้เด้อ แล้วก็ตามด้วยผักกาดขาวลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็อยากคนทุกอย่างให้มันเข้ากันอ๋อลืมบอกไปทุกคนว่าใส่วุ้นเส้นตามลงไปด้วยเด้อ เพราะว่ามักกินวุ้นเส้นหลายหลายก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไป เสร็จแล้วเราก็อย่ารอทุกอย่างให้มันสุกนะทุกคน เป็นจะได้น่ากินก็ทุกคน ว้าว มันเป็นตาเหมาะแต่นะ เออ ซดน้ำร้อนๆเนี่ยนะโอ้ดีแท้ พอทุกอย่างสุกเนี่ยนะเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นจะได้ทำง่ายกว่าทุกคน เมนูนี้เรายังบ่ได้ใส่ขนอเด้อเราจะใส่ผงปรุงรสแทน เพราะว่าขนอบ่มีแต่ถ้าใครมีขนอก็ใส่ขนอก็ได้ เป็นจะได้น่ากินก็